ในคลิปวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวแล้วก็แนะนำ deck ของการ์ดบวกห้าใบใหม่ในเกม Marvel Snap นะครับ Frankie Raye Frankie Raye จะเป็นการ์ดสอง Energy พลัง สาม ที่มาพร้อมกับความสามารถติดตัวครับ หลังจากเราลงการ์ด หก Energy เนี่ยตัว Frankie Raye จะ double พลังต่อสู้ของตัวเองเป็น สอง เท่าครับ ต้องโน้ตไว้ก่อนนะว่าความสามารถนี้มันทำงานได้แค่ หนึ่ง ครั้ง ตอนแรกที่ดูตัวอย่างผมเข้าใจว่าความสามารถนี้มันทำงานได้หลายครั้งนะครับผมก็เลยค่อนข้างตั้งหน้าตั้งตารอการ์ดใบนี้มาก แต่ว่าพอมันเข้ามาในเกมแล้วมันติดแค่ครั้งเดียวซะงั้นนะก็รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยนะครับแต่เอาจริงๆแล้วหลังจากลองเล่นมาหนึ่งวันการ์ดมันก็ไม่ได้ซึมเลยนะ มันถือว่าเป็นการ์ดที่เก่งมากๆในฐานะเป้า buff ใน deck อย่าง Namora buff พลังอันนี้ครับ ใน deck นี้เนี่ยเราจะเน้นใช้ประโยชน์จากความสามารถของ Namora ครับ Namora จะเป็นการ์ดห้า Energy พลัง เจ็ด ที่มาพร้อมกับความสามารถเปิดตัว Namora จะทำการ buff พลังต่อสู้ ห้า หน่วยให้กับการ์ดในเลนอื่นของเราที่มันเป็นการ์ดใบเดียวในพื้นที่นั้น ก็หมายความว่าถ้าเราเล่น Namora ใน turn ห้าเนี่ยแล้วเรามี Frankie Raye ยืนเป็นการ์ดใบเดียวอยู่ในพื้นที่อื่น ตัว Frankie Raye มันก็จะได้บวก ห้า พลังต่อสู้ครับ ซึ่งเราก็จะเอาความสามารถตรงนี้ของ Namora มา combo กับการ์ดอย่างวองนะเล่นวอง turn สี่ Namora turn ห้า buff สองรอบ แล้วก็แน่นอนว่าเราจะมีการ์ดปิดเกมสุดเก่งของ deck เปิดตัวนะก็คือการ์ดอย่างโอดินทำให้ความสามารถเปิดตัวของการ์ดที่อยู่ในพื้นที่นี้ทำงานซ้ำอีกครั้งครับเราก็สามารถเอาโอดินเนี่ยมา trigger ความสามารถของ Namora ให้ติดอีกรอบหนึ่งได้ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยโอดินที่เป็นการ์ดหก Energy มันก็จะสามารถมา trigger ความสามารถของ Frankie Raye ได้ด้วยครับถ้าเราสามารถ buff พลังของ Frankie Raye ให้มันเป็น ยี่สิบ หน่วยได้เราลงโอดินลงไปตัว Frankie Raye มันก็จะ double พลังตัวเองอีกครั้งให้กลายเป็น สี่สิบ หน่วย ห้าสิบ หน่วยแบก หนึ่ง เลนให้กับเราได้นะ ก็ประโยชน์หลักๆ แล้วก็วิธีเล่นของ Frankie Raye ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเป้า buff ชั้นดีให้กับ deck buff พลังนะ จะทำหน้าที่เหมือนกับ Scarlet Spider เหมือนกับ Lasher เป็นการ์ดที่ได้ buff แล้วสามารถเอา buff ไปใช้ประโยชน์ต่อได้อย่างสูงสุดนะครับ ถ้าจะเอาเรื่องความเก่งเป็นที่ตั้งเนี่ย Frankie Raye ก็ไม่ใช่การ์ดที่เก่งเป็น tier หนึ่งอะไรขนาดนั้นนะ ก็เป็นการ์ดเล่นสนุกสนุกขำๆมาไว้เล่นใน deck ประเภทนี้แหละ ส่วนผสมอื่นๆใน deck ก็จะเป็นการ์ดที่ใส่มาเพื่อเสริม combo นะครับ มีการ์ดอย่าง Ironheart เข้ามาเป็นการ์ด buff พลังเป็น win con รอง เล่นกับหว่องเล่นกับโอดินได้ในกรณีที่ Namora ไม่ขึ้น มีการ์ดอย่าง Doctor Doom นะครับเป็นการ์ดหก Energy อีกใบเอาไว้ใช้ trigger ความสามารถของ Frankie ก็ได้ เอาไว้เล่นกับหว่องเสก Doombot สองตัวก็ได้ มีการ์ดอย่าง Lasher แล้วก็ Scarlet Spider นะครับก็จะทำหน้าที่เป็นเป้า buff เหมือนกับ Frankie Raye อย่างที่ได้อธิบายไปเมื่อกี้ มีการ์ดอย่าง Agony เอาไว้ใช้ buff พลังเพิ่มเติม มีการ์ดอย่าง Mister Fantastic First Step เป็น good card เก่งทั่วไป มีโอกาสทำให้เราจ่าย combo เล่น combo ได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะมีการ์ดอย่างเจฟนะครับก็ทำหน้าที่เป็นเป้า buff ใน deck นี้เหมือนกันนะ ได้ buff แล้วก็สามารถโยกย้ายไปมาส่ายสะโพกได้ นั่นคือทั้งหมดของ deck Namora buff พลังอันนี้นะครับที่ Frankie Raye สามารถเข้าไปอยู่ได้ ก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่การ์ดเก่งอะไรมากมาย นอกเหนือจาก deck นี้มันก็ยังมี deck อื่นๆที่น่าสนใจนะครับพวก deck buff พลังประเภทอื่นๆ ก็สามารถใส่ Frankie Raye ไปเป็น win con รองได้ ผมก็จะแปะลิงก์หา deck ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ลองไปช้อปปิ้งกันดูได้มีหลายเวอร์ชันให้ได้เลือกกัน ส่วนถ้าใครดูแล้วฟังแล้วยังมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมด แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ก่อนที่ไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้ ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูก
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ออฟตัสใส่แล้วเซ็กซี่ รุ่นนี้แซวแล้วโอปป้าแว่นตากันแสงโคตรดี เพราะแว่นมีเรติน่า คนอื่นใส่แล้วอานี ส่วนพี่อะโดงาว่าแว่นดำใส่แล้วโคตรดี เฮ้ยเห็นไรบักกันนะฟังเพลงโจจี้นั่งบนโซฟาใส่แว่นออฟตัสแล้วเหมือนดารา ทุกวันไม่หักแข็งแรงเทวาเพราะแว่นแม่งสร้างที่วักกันดาออฟตัสโคตรจึงยอดพีโคตรโหดเอ็กซ์ปายแฟมแว่นออฟตัสโคตรจึงโพสเปิดพีปุ๊บทักปั๊บหมดแล้วแว่นออฟตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟตัส แว่นออฟตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟตัส แว่นออฟตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟตัส แว่นออฟตัสโคตรจึงโคตรลดร้อยหนึ่ง โอ ซี ซี วาย
มายังแฟรงกี้ ยังนะ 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 ไปมิสเตอร์แฟนตาซิโก้ มิสเตอร์ซ้ายดีกว่า ไอรอนฮาร์ด อู้เฮ้ย แฟรงกี้ แฟรงกี้ซัง where are you ผมผมต้องเล่นอย่างนี้ป่ะ ผมแรชเชอร์ตรงนี้ turn หน้าสกาเลตเหรอแรชเชอร์ตรงนี้ turn หน้าไอรอนฮาร์ดแล้ว turn ห้าค่อยนาโมราเออ ครั้งนี้พวกเขาส่งใครมา มายังเนี่ยแฟรงกี้ ทุกคนครับผมต้องการแฟรงกี้ แฟรงกี้เยเย่ แฟรงกี้เยเย่มาแล้ว ที่เราเราต้องเล่นเพื่อแฟรงกี้เยเย่ปะวะถ้าเราจะเล่นเพื่อแฟรงกี้เยเย่เราต้องแฟรงกี้เยเย่ตรงนี้เรานาโมล่าซ้ายโอดินซ้าย มาช้านะเนี่ยโอ้โห ไม่ชอบเลยวะหรือว่าเราเล่น play นี้สกาเลต turn หน้าไอรอนฮาร์ดบวกแฟรงกี้เยเย่เออแล้ว turn หกค่อยโอดินเราละทิ้งนาโมร่าเอาไปอย่างนั้นดีกว่า อย่าฝืนครับอย่าฝืน ไม่ฝืนครับไม่ฝืน นาโมล่านี่ก็ขยันได้ buff ยังเลยเว้ย งั้นนาโมล่าจึ๊ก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 ตรงเนี้ยโอ้โหนาโมล่าจึ๊ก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 ตรงนี้มันมันเก่งมากอะแต่ว่า แต่ว่าเราคือแฟรงกี้เยเย่ believer มาเลยครับ มาเลยครับแฟรงกี้เยเย่ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บเฮ้ย เฮ้ยพลังเก้านะพลังเก้านะ เท่าที่ผมดู เอาที่ผมดูพลังเก้านะครับ ปั๊บ ปั๊บ โอด้วยแล้วก็แลเชอร์จึกสกาเลตจับโอดินลงไปเนี่ยโอดิน trigger ก่อนใช่ไหมโอดินทำให้ไอรอนฮาร์ตติดก่อนไอรอนฮาร์ตมีโอกาสมา buff อ่าแฟรงกี้เอเย่แล้วพอโอดินไอรอนฮาร์ตทำงานเสร็จปุ๊บแฟรงกี้เอเย่ถึงจะเบิ้ล ผมว่าสบายๆนะเกมนี้ โอโอ โอโออาร์วีกูด อืม โอโออาร์วีกูด สกาเลตก่อนไหม ทำไมสกาเลตก่อนนะ เราก็หวังสกาเลตได้ buff แล้วค่อยแยกเลย ไปแฟงกี้เอเย่ทางขวามันชนะอยู่แล้วอะดิ แต่คิดซะว่าเป็นการโชว์ โชว์ให้เพื่อนๆได้เห็น เจ้าคู่ควรบอ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ อ่ะปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ เจ้าคู่ควรบอ อ่ะปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บแฟงกี้เย่เบิ้ลปึ้งสามสิบ สามสิบครับทุกคน แฟงกี้เย่เย่เย่ โคตรแบก โคตรแบกไม่มีแฟงกี้ขวาแพ้ไปแล้ว สบายสบาย แฟงกี้เย่เย่ ผมไม่ได้เพิ่ม command ไว้หรอวะ อืม ไม่อยากเล่นซ้าย ไม่ได้เพิ่ม command ไว้เหรอดูให้แป๊บนึงครับ แฟรงกี้ ผมไป ผมไปเขียนแฟรงกี้ลาเย่ <laughs> ก็แฟรงกี้ลาเย่ก็ถูกแล้วนี่หว่าขึ้นแล้วเนาะ command โอเค ขออนุญาตปุ๊บปิ๊บ เฮ้ย โอ้โหคนเรา แย่มากอันนี้ ไม่ค่อยถูกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ดูได้ไหมครับ ดูได้ไหมครับนี่ ทำเป็นเล่นนะผมว่าสู้ได้นะไปเจฟจงเป็น host ของอากอนี่ ทางฉี่ไม่มีจริงครับอันนี้ต้องแจ้งให้ทุกคนทราบ เป็นการ์ดที่หายสาบสูญไปแล้ว นะครับไม่มีจริง ช้างฉี่ไม่มีจริง คิดว่าใหญ่มากเหรอ คิดว่าใหญ่มากเหรอไอ้ Strength Supreme อ่ะ แกไม่รอดแน่ มาดิวะก็มาดิวะ ก็มาดิวะจะสักเท่าไหร่กันเชียวไปเลยแลชเชอร์คิดว่าโหม่งได้แล้วจะชนะเหรอ เจ้าคู่ควรบอ ปุบปิบปุบปิบ ปุบปิบปุบปิบ สาดน้ำ สาดน้ำอีกสักที เจ้าคู่ควรบอ ปุบปิบปุบปิบ ปุบปิบปุบปิบ สาดน้ำอีกสักที เบะเบะ เบะเบะ แล้วไง แล้วไงเตะได้กี่เลนแล้วไงครับ ไม่ได้จะสน ไม่ได้จะสน ควบคุมไปเลยควบคุมไปเลย ไม่เคยจะสน ขอรับไว้ มีตลาดไหมวันนี้บาซาเหรอบาซารอพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ซีซั่นใหม่เขาเล่นพรุ่งนี้ ฟรังกี้มาแล้วครับ โอ้ฟรังกี้ได้ buff ผมชอบนะ turn สองลงพี่เปโตรก่อนอยู่แล้ว negative วะเนี่ย เราสู้ negative ไม่ได้ เราสู้ negative ไม่ได้ negative มันใหญ่เกิน อย่าแล้ว อย่าแล้วแม่ง negative แน่เลยเจ๊เอมันชั่นเสก สาม เอ็ม ดิ เอมันชั่นเสก สาม เอ็ม ดิ สาม เอ็ม snap แบบไม่ดูเอมันชั่นมันต้องโดนแหละ มันต้องโดนลงโทษ negative อีกตัวหนึ่งสลับกับ ไม่มีอะไรเป็นอย่างใจฉันหวัง ฉันแย่แล้วล่ะทุกคน ไม่รู้ผมว่าทางซ้ายผมใหญ่มากอะ คุณมีหรือเปล่าเจนฟอสเตอร์อะ เจนฟอสเตอร์คุณมีหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีเจนฟอสเตอร์ ผมผมอยู่นะผมดูผมสู้นะอยู่ดูสู้นะ เจนฟอสเตอร์ไม่มีจริง มันไม่มีจริงครับ มาจิคือ ไอ้เชี่ยผมลืมมีซอน ตอนมันย้ายเข้าซ้าย แย่ว่ะแชท แย่ว่ะ เราต้องสู้อย่างนี้เหรอวะ ต้องสู้เลนขวาเหรอ โอเค โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมเล่นผิดว่ะ ผมเล่นผิดว่ะ ผมต้อง ผมต้องกดรวมก่อนเว้ย ผมต้องกดรวมก่อน แล้วเธอนี้ผมโอดินซ้าย ไปดูหน่อยเวล่ะ ไปดูหน่อยเวล่ะแชท แฟรงกี้ตัวเบอร์เริ่มนะเว้ย ซิมไบโอตสไปเดอร์แมนรวมร่างกับแฟรงกี้ แล้วเราลงด็อกเตอร์ดูม ผมไม่รู้ผมจะดู โอเคปะคุณจวดแต่การก็หลงโป้งผมเชื่ออย่างนั้น รวมร่าง แล้วดูมันอยู่เหนือทุกสิ่งไง แล้วเบิ้ลพลังไง มันยังไงนะ มันสองกอเป็น double กอ แล้ว แล้วสองกอนี่มัน มันเล็กกว่าซิมไบโอกูนะ แต่เล็กอื่นกูแพ้ไง แต่เล็กอื่นกูแพ้ไง โอ้ my โอ้ my เชี่ยอุตส่าห์จัดการสองกอ double กอ Chicken Wing ยี่สิบสอง ทางขวานี่แย่แล้ว ทางขวานี่มันไม่เต็ม ไม่ใช่ไม่เต็ม ทางขวานี่มันไม่ว่างก็เหมือนขั้นมันเสก ทางขวาเลยเราทางซ้ายที่ลงซ้ายลงขวา ลงซ้าย ลงขวา ซัมวัน โอ้โหเชี่ยพื้นที่ พื้นที่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่วะ ลองหาไปก่อน ตอนนี้ใหญ่สุดเท่าไหร่หรอ ใน stream นี้ที่ทำได้เหรอ ห้าสิบปะ ห้าสิบหรือสามสิบวะ จำไม่ได้เหมือนกัน เอเมชั่น เด็ดเด็ด โอเค โอเค ของผมดีกว่า ผม snap เลย ของผมดีกว่า ผมก็กดไปเลย snap อะแป๊บนึงนะ เราสามารถสกาเลตได้ ซิมไปอวดก่อน เบนบอร์ดจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมนี้ไหมปัจจุบันก็มีครับ ก็มีก็อยู่ในวิดีโอเปิดตัวซีซั่นทุกซีซั่น
คู่ต่อสู้สนับ
เซบาสเตียนชอ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ เราจะแย่ไหมครับคุณผู้ชม เราจะแตกแปดหรือเปล่า ไม่รู้ว่ะ ไปดู มันมีก็แต่ไปดูเท่านั้น ผมเชื่อมั่นในคำว่าปูได ปูไดก็คือไปดู ซิเมออดรวมร่างไอรอนฮาร์ดทำงาน แล้วก็โอดินทำงานอีกรอบ มีโอกาส buff ลงแรชเชอร์ buff ลงสกาเลต อ่ะฮะ แอนสวิงแมนและ ซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ น่าจะ buff ขวาทีนึงดิ เข้ากลาง และเชิญจึก อาบวกไป บวกแปดครับ มาแล้วไอหมอนี่ไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่อาเลเกรส แอคเกนี่ น้องเจฟส่งบอทขึ้นร้อยอันนี้เจอบอทในแรงเลยเหรอใช่ครับ ไป ไปครับแฟรงกี้ที่ใหญ่ที่สุดสตรอมโบสองเหรอ ทางขวาอย่าเปลี่ยนเป็นน้ำท่วมได้ปะ โอเค ใช่ผมว่าผมสู้ได้นะนะ ผมว่าเรื่องของเรื่องก็คือแฟรงกี้ของผมมันกำลังจะใหญ่ที่สุดในยุคนั้นนะสแนปสายแล้ว แฟรงกี้ที่ใหญ่ที่สุดในยุค ล็อกจอ โอเคแฟรงกี้เราใหญ่แต่คำถามก็คือ <laughs> คำถามก็คือแล้วแล้วแล้วไงต่อนะ แล้วไงต่อนะ อ่าแป๊บนึงนะผมผมเจอกำลังคิดอยู่ว่าเล่นอย่างนี้แล้วนาโมรา หรือว่านาโมราไปเลย เล่นอย่างนี้นาโมราเทิร์นหน้า ลงลงสกาเลตก่อนวะ เขาโบ้กี่ใบวะเนี่ยพี่ชายโบ้กี่ใบ ซิเมโอขวาแล้วนามอร่าขวาก็ไม่ปวดหัวแล้วแต่แฟรงกี้มันจะไม่ใหญ่ต้องเป็นแฟรงกี้ที่ใหญ่ที่สุดในยุคเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณไหวหรือเปล่า คุณไหวหรือเปล่าครับ ปึ้ง ปังสกาเลตเข้ากลางไปดู เจ้าคู่ควรบอ จึก บึ้มสี่สิบหก สกาเลตเข้ากลาง ผมว่าผมใหญ่มากนะอันนี้ ผมว่าผมใหญ่มากนะครับอันนี้ ไม่มีเชือกชักใยเขาฮะ Hey what is bro cooking bro เสกดูมบอทไม่ใช่ดูมบอทเสกโดรน อะไรก็ไม่รู้แต่ผมสี่สิบหก สี่สิบหกแบบใหญ่ที่สุดในยุค สวัสดีครับสวัสดีคุณบูริครับ กาแล็กตัสสี่จี้ อืม สวัสดีครับสวัสดีคุณ ที ดับเบิลยู เอส ที ดับเบิลยู เอส มี ทำอะไรทำเลยเขาลงตัดแล้วเหรอลงดูมบอร์ด ทำอะไรทำเลย ไปปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ โอ้ shit ถ้าถ้าเราหวังให้ดูมบอร์ดเขาอุดขวาได้ไหมวะผมจะโดนอะไรแปลกๆทางขวาไหมวะ เฮ้ยลงแฟรงกี้หน่อย แฟรงกี้ นึกว่าแฟรงกี้จะไม่เอาสักบัฟ อุดขวา ผมไม่รู้ผมไปดูอยู่ดี ผมไปดูอยู่ดีเป็นเรื่องราวของปุ๊บปิ๊บ ไม่สนนะ คุณบทตอนจบ turn แต่ผมปุ๊บแล้ว ผมปิ๊บแล้ว ปุ๊บ ปิ๊บ เจ้าคู่ขวนบอ ปุ๊บ ปิ๊บ ปุ๊บ ปิ๊บ มันสี่รอบนี่หว่า ไปครับทุกคน ข้ามด่วนไม่มีจริง แต่มันน่าจะคุ้มค่ากับที่รอ มันมันกี่รอบนะ มันกี่รอบนะ หมดยัง โอเค แฟรงกี้สี่สิบสองและเชื่อหรือเปล่าและเชอร์ยี่สิบจึก เอาเลยครับ เอาเลยครับ ไม่ได้จะกลัว ไม่ได้จะกลัว ไม่ได้จะเกรง แลชเชอร์ ไม่ใช่แลชเชอร์ แฟรงกี้สี่สิบสองแลชเชอร์ยี่สิบจึกซันสปอตลบยี่สิบ เนี่ยตอนตอนนี้แฟรงกี้กับอ่าแลชเชอร์มันทำหน้าที่เดียวกันใน deck นี้เลย มันคือเป้าเป้า buff ที่เก่งมากๆอ่ะ ได้รับ buff ไปแล้วทำประโยชน์ได้สูงสุดใน deck ประเภทนี้ อืมอืมอืม อืมอืมอืมลงใครก่อนดีวะ ลงแฟรงกี้ไปเลย ลงแฟรงกี้ ลงแลเชอร์ เจอ deck ปั๊มพลังชนกันว่ะ สิ่งเดียวที่เขาจะแก้ทางเราได้คือพี่แกมบิดอะ ได้โปรดอย่าแกมบิดกันเลยได้ไหม อย่าแกมบิดใส่กันเลย ขอการ buff หน่อยครับ ทางขวานี่มันก็ไม่ค่อยดีว่ะ มันทำให้เราเล่นในนี่ยากมากเลย เล่นโนโมร่ายากมาก แบบลงลงซ้ายไว้เดี๋ยว turn ห้าโดนดึง ก็เลยมาลงขวา ตอนนี้พอลงขวาจะลงสกาเลตซ้ายแม่งก็โดนดึงกลับมาขวา เป็นไงบ้างโดใหม่เพิ่งมาก็กลางๆอะครับ เล่นหนุกๆ tier สอง tier สาม โดใหม่ตกใจรีวิว โอเค swarm เขาพร้อม swarm พร้อม swarm เยอะด้วย combo เราไม่มา เราปั๊มพลังสู้เขาไม่ได้วะ combo ไม่มาปั๊มพลังสู้ไม่ได้ Grandmaster บนบนมือเขาเป็น swarm หมดเลยนะ บนมือเขาคือ swarm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองดูได้ปะวะ อาจจะ เล่นอย่างนี้นะ เอาดูมบอทกับสกาเลตเข้ากลาง แฟรงกี้เบิลเออกลางเป็นเลนที่มีมอร์เบียส เราต้องการพลังมากที่สุด ลองดูครับ ถ้าเขาไม่ top deck มอร์ด็อกเราอาจจะไหว เรานำทุกเลนนะตอนนี้ ถ้า ถ้าไม่ใช่มอร์ด็อก ถ้าไม่ใช่มอร์ด็อก เขาต้อง top deck มอร์ด็อกอะถ้าไม่ใช่มอร์ด็อกผมว่าผมชนะหมด แต่พี่ชายเขา snap มาอย่างนี้แปลว่า แปลว่า อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า top deck มอร์ด็อก โอเค โอเคไหมวะ โอเค บวกสี่ We are good เชื่อแชทผมโชคดีจัดเลยว่ะ <laughs> บูไซเขาปาโดนตรงกลางดอกเดียวผมแพ้เลยอะแต่ว่าทุกคนอยู่รอดปลอดภัย สบายใจเฉิบ ผมชอบนะ อืม อืมแต่เก้าสิบแล้ว แฟรงกี้แบกขึ้นเก้าสิบที เฮ้ย เชื่อเขาหมอบอะไรไว้ตั้งแต่ตั้งแต่เธอหนึ่ง หมอบอะไรไว้ซ้าย ไม่ชอบเลยครับ คอมโบนาโมล่าเราไม่ติดว่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณปาล์มครับ คอมโบนาโมล่าผมไม่ติดว่ะ โอเค ผู้ส่งซ่านของกาแล็กตัส ทำไมซูไปเป็นผู้ส่งซ่านซะแล้ว อาจจะระเบิดว่ะ เราอาจจะต้องดูมะ ถ้าผมเล่นโอดินก็คือ คือโนโมล่าไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ผมเล่นดูมดีกว่าปะ ผมเล่นดูมให้มันเสกดูมบอดกลาง อ้าวไหวไหมครับ ไหวไหมวะ ไฮดราบ๊อบดูมาเวล ตายเสมอกัน ผมชนะแต้มรวม โอเค วันนี้ออสใส่เสื้ออะไร อ๋อ วันนี้คือช่วงหลังๆผมตัดคลิปตัวเองบ่อยไง แล้วก็สังเกตว่าตัวเองใส่เสื้อซ้ำๆเยอะ เออ แล้วบางทีเสื้อแบบเสื้อยืดเสื้อนอนอะไรเงี้ยไม่สุภาพ ผมก็เลยใส่ อ่า ซื้อชุดทำงานมาใส่ มันมันจะได้ดูสุภาพหน่อยนะครับ อ่า มีมีปักตะกร้าอยู่ข้างใต้นะครับ ตัวละร้อย พอเริ่มช้อปปิ้งแล้วก็หยุดไม่ได้ว่ะ